สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดนะครับ Family นะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาดูนะครับ ไฟ นะครับนี่ นะครับ ไฟ RGB นะครับ เป็นไฟหลอดเส้นนะครับ เอาไว้ทำอะไร อันนี้ผมจะเอาไว้ทำหางว่าวนะครับ หางว่าว แม่ลูก ว่าวแม่ลูกว่าวสองห้องนี่นะครับว่าวดุยดุยนี่นะครับ นะ ผมจะมารีวิวไฟนะครับ เพราะว่า จะทำว่าวนะครับสองห้องขนาดใหญ่ประมาณ 3 เมตรนะครับ หรือว่า2.50 เมตร นะครับ แล้วก็ใช้ไฟนี้ใช้สายไฟเป็นหางเลยครับ นะแล้วก็ ใส่ ถ่านนะครับ2ก้อนนะครับ แล้วก็มีตัวแปลง ไฟ2เส้นนะครับ ไฟนี้เป็นไฟ RGB ยาว 20 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามันยาวจากไหนไปไหน แล้วจะมารีวิวว่าซื้อมาจากไหน ราคาเท่าไหร่ มีช่องทางนะครับ การซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับ นี่ดูครับ เริ่มจากข้างหัวก่อนเลยครับ นี่ เป็นแบต เป็นถ่าน2ก้อนครับ แล้วก็หัว2เส้นครับ ไฟ2เส้นครับ ยาวไปยาวไปยาวไปนี่ มันมาอยู่ตรงนี้ครับ ไฟเส้นนะครับยังไม่สุดนะครับ20 เมตรนะครับ เส้นหนึ่งยาว20 เมตรนะครับ เส้นหนึ่งยาว20 เมตรนะครับ นะ เห็นแล้วใช่ไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ ยาวไปเลยครับ นู่นนะครับ นะ โอเคครับ ทีนี้เราจะมานะครับ บอกถึงรายละเอียดมันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เนาะ โอเคครับ นี่ไฟนะครับ ก่อนที่มันจะประกอบกันเป็นแบบนี้นะครับ มันมีอะไรบ้างครับนี่ อันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ถอดนี่ออก อันนี้เป็นเคส power bank นะครับ โดยข้างในเป็นถ่าน นะครับ เดี๋ยว เป็นถ่านนี่2ก้อนครับ ยี่ห้อเว็บเซลนะครับถ่านขนาดเท่าไหร่เนาะนี่ เดี๋ยวมีขนาดบอกอยู่ครับ18650ครับ18650 2ก้อนนะครับ ขนาด กี่มิลลิแอมเนาะนี่ น่าจะ 3,500 มิลลิแอมนะครับ 3,500 มิลลิแอมเป็น 7,000 มิลลิแอมรวมกัน2ก้อนนะครับ เป็น 7,000 มิลลิแอมใส่กับเคส power bank นะครับแต่ว่าเคสหายี่ห้อดีๆหน่อยเพราะว่าถ้าขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะเคลื่อนถ้ามันเคลื่อนไฟอาจจะดับได้ครับ นะ อันนี้เคสนี้อาจจะประมาณ100นะครับถ่านอาจจะก้อนละประมาณ200 200เป็น400เป็น500นี่500นะครับ อันนี้นี่เขาเรียกว่า อะแดปเตอร์แยกครับ แยก หัว USB ตัวเมียนี่เป็นตัวเมีย เรียกว่าตัวเมียครับนี่ตัวเมีย2พอร์ต ตัวผู้ไปเสียบ แยกออกมาเป็นตัวเมีย2พอร์ตนะครับราคา25 บาทนะครับสั่งใน Shopee เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นะ25 บาทเนาะ นะครับ อันนี้25 บาทนะครับนี่อะแดปเตอร์แปลงนะครับจาก ตัวผู้หัวเป็นตัวผู้ออกเป็นตัวเมีย2หัว นะครับเพื่อที่จะให้เสียบ ไฟ RGB ได้2เส้น RGB เขาจะเป็นหัวตัวผู้ครับเพราะฉะนั้นหัวออกต้องเป็นหัวตัวเมียครับตัวนี้ต้องเป็นตัวเมีย ผู้นะครับ นะ ส่วนไฟ RGB นะครับเส้นละ ซื้อใน Shopee เหมือนกันครับ181 บาทครับ20 เมตรนี่181 บาทเพราะว่า มันเป็นไฟแบบหุ้มแบบ สายยางเนาะมันไม่ใช่ไฟแบบ ARGB มันวิ่งสี ได้ ไม่สว่างเท่าแบบ ARGB แล้วก็เม็ดไฟมันติดห่างประมาณ10 เซนติเมตร1เมตรนะครับ10 เซนติเมตร1เมตรนะครับ แต่รุ่นนี้กันน้ำได้ดีแล้วก็ไม่ค่อยเสียหายง่ายนอกจากจะเสียบผิดขั้วถ้าเสียบผิดขั้วมันจะดับเลยนะครับเสียเลย ผมเจอกรณีเดียวก็คือเสียบผิดขั้วผมเสียบผิดขั้วแล้วมันดับนอกนั้นตกน้ำตกอะไรมันไม่เสียครับ นอกจากนี้จะ ตกน้ำหรือว่าจมน้ำมันจะเสียแต่ว่าถ้าสายไฟโดนน้ำไม่เสียครับ บอกไปแล้วนะครับ100นะครับเส้นละ181 บาทนะครับเราซื้อมาเพื่อที่จะทำหางว่าวแม่ลูกนะครับหรือว่าว่าวสองห้องก็เสียบเข้าไปครับอันนี้เสียบเข้าไปนี่นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็เอาไปเสียบเข้ากับ นะครับถ่าน power bank ที่เราประกอบเอาถ่านมาทำครับ นี่มันก็สว่างแล้วนะครับนี่นะครับ ผมจะเอาไปติดหางว่าวแม่ลูกผมนะครับ นะให้มันเป็น2เส้น เส้นละ20เมตรนะครับ มันสามารถใช้รีโมทเปลี่ยนได้เพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นนั่นแหละนะครับ นะ คงจะเคยเห็น นี่นะครับ ผมก็จะกดให้ดูนะครับ รีโมทกดนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่วิ่งได้เป็นไฟวิ่ง นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยพร้อมกันเท่าไหร่ครับ นะครับ เป็นไฟวิ่งครับ เห็นไหมครับ หรือจะเอาโหมด auto ครับ โหมด auto มันก็จะเป็นสีรุ้งวิ่งสีรุ้งนะครับ มีหลายโหมดครับไฟ ครับ รุ่นนี้ราคาไม่แพงนะครับไม่แพงด้วย181 บาทเส้นละ181 บาทนะครับ ความยาว20 เมตรนะครับความยาว20 เมตร เพื่อนๆท่านใดสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็เข้าไป หาซื้อได้นะครับก็ ผมก็เตรียมนะครับทำว่าวแม่ลูกขนาดใหญ่ นะครับพอที่จะแบกไฟขึ้นได้เพราะไฟนี้ ถ่านนะครับก้อนนี้มันก็น่าจะหนักประมาณ2ขีดนั่นนี่ ทั้งไฟทั้งถ่านน่าจะ2ขีด นะครับ เฉพาะไฟหางนะครับไฟรอบดวงว่าวนี่ไฟรอบตัวว่าวนี่ยังไม่ได้ติดตั้งถ้าติดตั้งก็อาจจะ ขีดหนึ่งหรือ2ขีดคือกันครับพี่น้องครับก็รวมกันเป็นสัก 3-4 ขีดเนาะเฉพาะไฟนี่ ประมาณ3ขีดหรือ4ขีดนะครับหรือว่า400กรัมนั่นแหละนะครับ ก็ อยากทำว่าวติดไฟขึ้นสวยๆเหมือนอาจารย์ท่านอื่นๆเหมือนอาจารย์ ลักษณ์นะครับรักคนรักว่าวผมเห็นว่าวของอาจารย์ ติดไฟสวยงาม ติดทั้งหางติดทั้งรอบดวงติดทั้ง ตรงกลางเป็นไฟพุนะครับ <laughs> แต่ผมยังไม่ได้ เชื่อม ลองเชื่อมไฟพุดูว่ามันจะเป็นยังไงครับเชื่อมให้มันออกพุแตกเป็น2ดอกนะมันต้องใช้อาศัยการบัดกรีนะครับ เครื่องบัดกรีก็ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ลองนะครับนะ วันนี้ก็มารีวิวสายไฟนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆ ชาวว่าวท่านใดจะสนใจนะครับ ซื้อมาทำหางว่าวนะครับนี่ หางว่าวนะครับยาวเลยนะครับ20 เมตรครับเนี่ยรุ่นนี้20 เมตร นะครับ20 เมตรเลยครับ เปลี่ยนสีได้ครับ เอาแบบไหนครับ แบบวิ่งเป็นเส้น แบบ บล็อกนะครับ เรนโบว์สีรุ้งนะครับ ได้หมดนะครับ แต่ว่าลูกเล่นอาจจะ สีอาจจะลูกเล่นในการวิ่งอาจจะไม่เยอะเท่าแบบ ARGB นะครับ แบบ ARGB เขาก็จะวิ่ง มีสเต็ปไฟให้เลือกเยอะว่าจะวิ่งแบบไหนนะครับ นะครับ ก็ดูไฟวิ่งนะครับ นะ ก็มารีวิวนะครับ อุปกรณ์ไฟหางว่าว เฉพาะหางว่าวนี้ก็ราคาน่าจะ ไฟ2เส้นก็300กว่าบาท รวมกับอันนี้ก็น่าจะประมาณ400 รวมกับเคส power bank นะครับ 900 หางว่าวนี้นะครับ ประมาณ900 บาทนะครับ ยังไม่รวมที่ติดในตัวว่าวหรือว่าติดไฟพลุนะครับ เพราะฉะนั้นไฟน่าจะประมาณสัก 1,000 กว่าบาทถึง 2,000 บาทนะครับ นะ ว่าวตัวนี้ ถ้า หางว่าวหนักขนาดนี้น่าจะ ว่าวน่าจะประมาณ2.50 เมตรขึ้นไปนะครับ ถึงจะแบกไฟขึ้น ผมคิดว่านะ ประมาณนั้นแหละนะครับ วันนี้ก็มารีวิวไฟนะครับ ไฟแล้วก็อะแดปเตอร์แยกนะครับอะแดปเตอร์แยกพอร์ต ให้มัน สามารถเชื่อมหลอดไฟได้2หลอด 2 เส้น 2 พอร์ตนั่นแหละนะครับ นะ อันนี้ 25 บาทไม่แพงครับ อันนี้100เส้นละ181 บาทนะครับ ส่วนนี้ซื้อมานานแล้วนะครับ นะ เอาเป็นว่าประมาณเท่านี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ใต้คลิปมีลิงก์ให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ น้องข้าวหอมน้องผักกาดนะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆออกมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ ลาพี่น้องเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทกสครับ บ๊ายบายทกส สวัสดีครับผม